ของฝากหรือว่าของขวัญให้พี่หวานเนาะก็บ่แม่นหยังหลายดอกก็บ่ฮู้บ่บอกให้ไปเบิ่ง
เดี๋ยวที่ทำท่าบอกว่า
เอ้ยเออเออแม่นๆประมาณนั้นนะ
อายซื้อเองก่อนเด้อ เพราะว่าบ่เคยซื้อให้ก่อน
เด้ๆประมาณนั้น
สิแปลกใจมึงต้องการยังวะ
เอ้ยเขาซื้อให้นะ
ที่จริงแล้วอยู่เลยเด้อ
โอ้ยหมอนี่เป็นแผนได้นี่
เวลาเพิ่นฮู้แล้วเพิ่นก็สิบ่หอมแก้มเฮาเลยเด้อ
อ่ะให้บายมึงก่อน
ไปเร็ว
เฮ้ยมาแปลก
ไป
ไปก่อนนะครับเพื่อน
ไปไปไปเอาเดินทาง
ไปก่อนเด้อ
ไหนมึงจะขับบ่บัดนี้
อ้าว
เอา โอ้เสียฟอร์มเบิด สวัสดีครับเหมือนกันต้อนรับเข้าสู่ช่องอั๋นบ้านนอกเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้เราตัดภาพมาอยู่บ้านเนาะหลังจาก ตอนนี้ก็ อีก เที่ยงพอเที่ยงเนาะ เราออกมา อากอยน่าจะได้ออกจากนี่ประมาณ เที่ยงกว่าๆเนาะอาจจะไป พี่ต่อเนาะรถพี่ต่อก็บ่เพิ่งมาฮอด ก็เลยออกมา นี่แหละมาส่ง อากอยกับลิตาเนาะ เพราะมื้อนี้อันบ้านนอกไปเฮ็ดเวียกเนาะเฮ็ดเวียกวันอังคารนี่แหละ เพิ่นก็เลยพากันตื่นมาสายๆกันนี่เนาะตื่นมา10 โมง 11 โมงนี่ เพิ่นก็ออกมาพอดีเนาะ ก็ฮอดเที่ยงบัดนี้ พี่ต่อก็น่าจะพาเดินทางไปประมาณ นี่แหละ เที่ยงเศษๆเนาะ พากัน นอนดึกแหน่เมื่อคืนเนาะหลังจากเจออุปสรรคปัญหาเนาะ นี่แหละไปพ่วงแบตอยู่ในคลิปอลิตานั่นแหละเนาะแบตเบิดกลางดึกเมื่อคืนนี้เพิ่นพากันไปธุระ ก็เลยไปพ่วงเพิ่นช่วงตี 3พ่วงแล้วพ่วงแบตเดียวตี 3เนาะ กลับไปกลับมามันแบตมันเบิดเนาะมัน เบิดแรงเนาะต้องไปจ้ำมันสายจ้ำมันก็น้อยบัดนี้ มันก็เลยแบบ บ่ติดง่ายเราก็เลย ใช้แบบสลับแบตเอาเลยเนาะเอารถกระบะที่เราเอารถไปจ้ำรถน้าส่งนี่เนาะไปจ้ำ แล้วก็ เอาสลับแบตจากกระบะมาใส่รถเก๋งเนาะมันก็จั่งได้ขี่กลับบ้านประมาณจนตี 3เนาะลองจ้ำเบิ่งแล้วมันไฟมันบ่เข้าจักเทื่อเนาะสายมันน้อยหลายรถเราจน เปลี่ยนวิธีนั่นแหละเนาะสลับแบตเอา จั่งใดก็ต้องขอบคุณพ่อ วิไล แก้ว พ่อวิไลจาก USA เนาะแก้วสีขาวเนาะ เพิ่นสนับสนุน ค่าแบตเตอรี่เนาะขอบคุณหลายๆเด้อพ่อเนาะเพิ่นสิโตนเนาะ กำลังสิตายน้ำลายก็ปอดเนาะ พอได้หายใจเนาะกำลังสิตายน้ำนะน้ำจ่อดังนะบัดนี้ บ่ทนทางเนาะตอนแรกว่าสิเปลี่ยนสิ้นเดือน พอเราเปลี่ยนแบตช่วยบัดนี้ ก็เลย หายใจได้เนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อวิไลเนาะจาก USA ไปเฮาสิท่าเตรียมตัวไปส่งนี่แหละเก็บของอยู่เนาะเฮานั่งอยู่หน้าบ้านเนาะเปิดคลิปอยู่หน้าบ้านอากอยกับลิตากำลังเก็บของกันเนาะ นี่แหละเฮาก็เป็นมิตรภาพที่ดีไทยลาว ฮักกันไว้ดีกว่าซังกันเนาะทุกคนเนาะ บ่ว่าชาติใดประเทศใดก็ คือกันเบิดนั่นแหละเนาะ เรื่องอดีตก็ช่างมันเถาะมัน เฮาบ่ยึดติดเนาะ เรื่องอดีตมันเป็นจั่งใดก็ช่างมันเพราะว่าเรายึดหลักปัจจุบันเนาะ เราคบแล้วเราคบผู้นี้รู้จักผู้นี้แล้วมีความสุขก็คบต่อไปเนาะ บ่เกี่ยวกับหยังทั้งสิ้นเนาะ โอ้ เก็บแล้วเบิดแล้วบ่ โอ้ เออเก็บแล้วเบิดแล้วบ่เพื่อน
แล้ว สิมียังบ่ได้ซื้อกระเป๋าคนละหน่วย สิซื้อกระเป๋าน้อยอีกมันหนักโพด
สิบ่หน่อยบ่
สบายดีสบายดีเพิ่งก็ก่อนเนาะสิเดินทาง
สบายดี
ไปกรุงเทพเลยเด้
ไปกรุงเทพ
อพี่น้อง
จะไปกรุงเทพ
ไปนำบ่
โอ้ยเดี๋ยวเลยนะ พุ่นเด้คนพาไป
สวัสดีครับพี่น้องอันว่าได้ไปนำเนาะ
มีแต่พี่ต่อคนเดียวโอ้
บ่ได้ไป มีแต่พี่ต่อคนเดียว เปิดไฟ
อันว่าค่างานพี่น้อง
หาง่ายก็
งานราชการเนาะมันก็เป็นจังซี่ล่ะ
บ่ได้
ลา
ลาเวียกล่วงหน้าเนาะ
มันต้องลาล่วงหน้าเด้
อันนี้เพิ่งอากอยมา
ลาลายมือบ่ได้เนาะ
ลาหลายมื้อบ่ได้เวียกอยู่นี่
ได้แต่มือเดียว
ได้อยู่แต่ว่ามันต้องบอกล่วงหน้าสักอาทิตย์
แม่นถ้าหลายมื้อนะถ้าฉุกเฉินได้อยู่เนาะ
ฉุกเฉินได้อยู่มื้อสองมื้อสามมื้อ ถ้าจักอาทิตย์ต้องล่วงหน้าจักอาทิตย์หนึ่ง
เขาออกไปนี่ออกไปทางไหน ทางเส้นทาง
นี่ดิ
อ้าย
ถามโซเฟอร์ดิ
บ่นะ
ทางพี่บ่
บ่อ้ายออกทางพี่อ้ายสิออกไอ้
ออกไส
สำโรงเข้าแยกหนองงูเหลือมออกบรรจานขึ้นเส้น24ยิงยาวเลย
ออกเส้น24นี่บ่
แม่นยิงยาวเส้นบรรจาน
เพิ่งว่าอยากซื้อไหม
สิซื้อหยัง
บ่ไปซื้ออยู่ไสก็ได้นะทำไม
ไม่ไปซื้ออยู่ไอ้บางแสนก็ได้อยู่ชลบุรีก็ได้ บ่ยากดอก
ชลบุรีก็
เส้นทัน
เซ็นทรัล
ไปซื้ออยู่ไสก็ได้
เซ็นทรัลมันอยู่ชลบุรีหรือบางแสน
ชลบุรีห่างจากบางแสนมาพอ10 กิโลดอก
โอ้
แวะซื้อกระเป๋านี่เด้อ
เออแวะซื้อนำทางก็ได้บ่อึดจักหม้องแวะ
เอากระเป๋าก็เป็นหยังมันเต็ม
มันหนัก
โอ้มันใหญ่โพด
สิแบ่งเอาเครื่องอลิตาก็อยู่แต่เครื่องอลิตา
เนี่ยกระเป๋าใหญ่ในบัดนี้
เออใส่กระเป๋าน้อยกว่านี้อีก
ในกระเป๋าใหญ่สิเอาไว้ไสบัดนี้
เอาไว้ในรถ
ไว้ในรถ
เอาไว้รถเอ้ยให้พี่ต่อคนกลับมาทรมาก่อนบ่
ให้พี่ต่อที่แถวกลางทาง
แม่น
เราไปสั่งโลขายเอา
ไปสั่งโลคาย
เอาเครื่องไปสั่งลอกขาย
คือไปสั่งโลขายเอา
อันยังบ่ได้ไปการบ่
ไปมาแล้วกลับมา
ไปกลับมาเลย
เออเที่ยงพอดี
เข้ากับบ่ายโมงอะ
บ่ายโมงเขาอบรมตอนบ่าย
จักโมงอีกเขา
บ่าย
บ่าย
อบรมบ่ายโมงครึ่ง
มีเวียกอยู่ห้องการ
ก็บ่มีสแตนบายไปก่อน
บ่มี
ท่าสงครามนี่ ช่วงนี้เราก็
มีสงคราม
ช่วงนี้เรา
เขาเห็นอีหยังว่าแสงอีหยังว่าอุกกาบาต
อ๋อที่ใกล้โลกที่สุดมื้อเนี่ยเมื่อคืนน่ะ
อืม
ที่ตกใกล้โลกที่สุด
ไปทุกคนนะ
จ้ะ
พุ่นละจักหน่อยเราสิถ่ากันเดินออกก่อนออกเดินทางเนาะ
โอ้มันสิไปตกใส่เนาะ
พา
มันบ่ต่ำโลกเฮาใส่เนาะ
กันอาริตากับ อากอยเตรียมของกันก่อนพุ่นแหละ
แต่ว่าใกล้โลกที่สุดเด้อ
นะครับเพื่อนบ่เจอ
อันตอนนี้พวกเรากำลัง นั่งเซาเมื่อยเนาะ
ตัวมาแต่ไสตัวเมื่อย
อืม
มึงว่าซะ
อาบน้ำ
ย่างมาแต่ขี่เด้
โอ
ย่างมา
มัน้เมื่อยเด้
เมื่อย
การแบ่งขี่มันก็ใส่อะไรคือกัน
เอ้า เฮาบ่ไปซะคันว่ามาแต่ขี่แล้วก็เมื่อย
เออ
แสงมึงสิไปไสก่อนนี่เพราะคนกรุงเทพบ่นี่
ถาม
เว้าไทยก่อนมึง
สบายดีบ่าวคำแสง
ก่อนอื่นพากูไปซื้อกระทงก่อนเด้อ
เออเด้ไปซื้อนำกัน
กระทงคือหยัง
เออกระเป๋า
กระเป๋า
กระทงคือหยัง
เพราะว่าลงขันลงหันเกิด
เออ
เจะบ่จักกระทง
เมื่อยเพราะแห้ง
บอลลงขันคือหยังมันความหมายเดียวกันอยู่บ่
ลงขันลงหันคือหยังขัน
คัน
ขันก็คืออันเตะบอลหยาดเอาขัน
เออขันไง ถ้วย
เออถ้วยรางวัลนั่นแหละ
เออ
โอ้คือว่าลงขันเอาเงินมาออกกัน
สิ่งคันรางวัล
โอ้สิ่งขันรางวัลก็คือชิงถ้วยอ๋อชิงถ้วยรางวัล
แม่น
กำลัง
คันถ้วยฮะเขาว่า
งงกับพี่ต่ออยู่
กำลังเถียงกันกับอันอยู่ได้ว่า
ถ้วยฮั่น ถ้วยกาไก่ถ้วยอิหยังฮั่น
เออ
ว่าซั่น
คันถ้วย
เอิ้น
เออ
ธรรมดาได้อยู่
ถ้วย
ชิงถ้วยพระราชทาน
ลาวเฮา
เออ
ก็
เออ
ประมาณ
นะ
คันถ้วย
ชิงขันนั่นแหละ
คันอยู่ลาวเฮาอันถ้วยอันธรรมดาธรรมดาถ้วยแต่ว่าขันก็คือแบบว่า
แม่น
โอ้กำลัง
ขัน
กำลังนั่งงงอยู่
เขาเอิ้นขันนี่หนึ่งนี่ขันใส่บาตร
อืม
กำลังนั่งงงกันอยู่
ขันฟุตบอล
ขันตักน้ำเดี๋ยวบาดเอิ้นโอ
เออโอ้
โอตักน้ำ
ต่างกันเนาะเอิ้นเนาะ
ขันอยู่ไทยเอิ้นขันตักน้ำมัน
ตักน้ำ
อืม
อยู่ลาว
มันเอิ้น
ขัน
บ่เอิ้นบ่ได้เอิ้นขัน
ขัน
โอ้กระบวย
ตักน้ำนั่น เขาบ่ได้เอาขันตักน้ำ
เนาะโอ้หรือกระบวยเนาะ
เออ อยู่ไทยเอิ้นขันตักน้ำ
กระบวยอั่นเอา บักพร้าวมาเฮ็ดเด้แล้วก็มีด้ามจับเอิ้น
ฮะ โอ
เออ
กระบว้ย
กระบวย
อันกระบวยของเราก็แบบย่างนั่นแหละกระบวย
อ๋อแต่ว่ามีด้ามจับ
โอ้คือกระโปงเผา
แม่น
อืม
อันไหนที่ตักน้ำอยู่ในโอ่งน้ำมันกระบวยโลดนะ
<laughs>
คันว่าคัน ก็คือคันใส่บาตรบ
เออ
เออ่
เออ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 
คันเตะบ้านบ่
เออเออเออ
คันว่าถ้วยก็คือบ่วงซ้ำอิหยังหั้นแหละ
อ๋อ
กำลังเถียงกันไปต่อคือว่าเป็นขันอะเอาเงินมาร่วมกันแล้วก็ออกไปเตะบอล
เออลงขันจั่งซั้นนะ
ลงขันเตะบอลร่วมเงินนี่นะ
บ่
กำลังนั่งเถียงกันไปต่ออยู่
เออต่างกันเนาะ เออ
คนละความหมาย
มันก็ต่างความหมายคือกันเนาะ
กำลังเถียงกันกับอันว่าขันคืออิหยัง
แสดงว่าแปลความหมายผิดคนละความหมาย
พี่ต่อก็งงไผก็งงเอ้า นี่แหละพี่น้อง
โฮงขัน
กำลังสิออกเดินทางไปกรุงเทพเด้อเจอกันที่กรุงเทพนะครับ
สำบายด
แรกๆนี่สิไปไสก่อนก่อนพี่ต่อ
ี
เหรอ
เฮาสิไปพักเลยนี่
บางแสน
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 เพราะว่ามันใกล้ที่สุดแล้ว อยู่ชลบุรี
บางแสนชลบุรี
ค่ำบ่ไปฮอดมื้อ
ประมาณ2 ทุ่ม
โอ้ไปฮอดบางแสน2 ทุ่มพอดี
8 โมง
FC กรุงเทพถาซะก่อนบ่
8 โมงครึ่ง
โอ้ถ้าตำลัง
เออถาตามหลัง
กรุงเทพเข้าตำลัง
ถ้าตำหลัง เตรียมตัวเตรียมตัวก่อน
เฮาสิไป อากอยสิไปบางแสนก่อน
อากอยสิไปบางแสนก็เกาะล้านก่อน
ไปหาเตะบอลอยู่กรุงเทพก่อน
เออไปเตะ
แถวอัน บางพลัดบ่อีหยังก็
เมืองทองนะ บางพลัดเออ
แถวนั่นแหละ
บางพลัด
ไผ FC อากอยอยู่เกาะล้านถ้าต้อนรับอากอยถึงเกาะล้านเด้อ พาอากอยขี่มอ
ก็ ไปหาเบิ่งกลเนาะ
ให้อากอยยืมมอไซค์แหน่ว่าซั่น
ข้าก่อนไปเบิ่งไอ้ก้นก้นเนาะ
ก้นฝรั่ง
เออ
ทุกคนฝากหน่อยเด้อถ้าไผมีอันถ้ามี FC อยู่หั่นก็
มาทักทาย
มาทักทายแล้วก็ไผมีรถจักรก็มาให้เฮายืมแน่นี่
อยู่เทิงเกาะล้านเนาะ
มามีสี่คันเด้อนี่ขี่คนละคันแล้วเด้อเอ้ยสองคันก็พอ
สองคันก็พอ
โอ้ยยันพี่ต่อขี่สามซองบ่ได้
PCX เด้ มันเซา PCX ได้อยู่ข้างหลัง
บ่ โอ
เอ้อไอ้กับเซา PCX มันจังขับมวนเด้อ
มันจะฟืดไปโลด
มันจังบ่อืดเนาะ
เออมันจะบ่อืดขึ้นเขามันสูงเด้
อืม
ขึ้นอืดอืดอืด
สูงบ่
เออเวฟน่ะมันสิขึ้นได้เนาะ
เออเป็นเขาบ่นี่
เออ
เขา
เครื่องก้อนลานอ่ะมันสิเป็นเนินขึ้นเขา
นี่แหละพี่น้อง
เดี๋ยวไปเห็นเองอ่ะ
ไป
หาลิตาบ่ทันแล้วบ่
อาลิตาก่อน
ลิตาบ่ทันแล้วอยู่ นี่นะหมอนน่ะหมอนคิดเอ้ยหมอนห้องคอกับ
เอ้า ลิตาเอาเอง
ลิตา
หมอนรองคอ
หาหมอนไหนอลิตา ตัวนี้เนาะ เอาไปเพื่ออีกบ่ตัวนี้
ได้เป็นอีสานเอาสองอันนั่นแหละ
เพื่อไปเพื่อ เออไปเพื่อ
สบายดีเด้ออาริตาสาวผมยาว
อลิตา หย่อนเสียงอลิตา
ตื่นบ่ทันพี่หวานว่าสิเอาของฝากหรือว่าของขวัญให้พี่หวานเนาะก็บ่แม่นหยังหลายดอกก็บ่ฮู้ บ่บอกให้ไปเบิ่งอีคลิปหน้าของพี่อันที่ว่าสิเอาไปให้เมีย
บ่ เดี๋ยวสิทำท่าบอกว่า
เอ้ย
อ้ายซื้อเองก่อนเด้อ
เออ แม่นๆประมาณนั้นนะ
เพราะว่าบ่เคยซื้อให้ก่อน
เด้ๆประมาณนั้นเอ้ยเขาซื้อให้นะ
สิแปลกใจมันต้องการยังวะ
ที่จริงแล้วมันบ่แม่น
มันแปลกอะไรวะวันนี้
ที่จริงแล้วบ่แม่นจั่งสิไปซื้อให้ถ่ายคลิปเนาะ
เสลยถ่ายคลิปอันนี้เขาซื้อให้เธอก็จะแบบ
เออ
อู้คือแปลกแท้แล้วพี่หวานสิวะ
เทื่อแรกในชีวิตอีกเด้อ นี่งงเลยเนาะ
ไม่ได้ซื้อให้เมีย
บ่บอกว่าเป็นหยังแต่ว่าเป็นกล่องแบบนี้
บ่เคยมีโมเมนต์
บ่มีโมเมนต์
อาจจะสงสัย อันนี้ฝากไว้ให้เอ่ยเพิ่นเด้ออะ
เล่นเลย
สิทำท่าวางแผนเพิ่นเนาะ
ลองแทนเบิ่งว่าสิสำเร็จบ่
ว่าเมียสิรู้สึกจั่งใดเนาะว่าแต่ว่า
สิเชื่อบ่เท่านั้นแหละ
สิเชื่อบ่ว่าเราซื้อให้เมียเองเนาะแต่ว่าเป็นของอลิตา
แต่ว่าคลิปหน้าก็คือสิเป็นมื้อแลงคลิปนี้บ่ฟ้าวปล่อยแม่นบ่
คลิปนี้สิปล่อยเลยก่อนโอ๊ย
ปล่อยเลยก่อนแล้วก็ฮู้ติ
ไปหูก่อนไปแวะ อาจจะปล่อยมื้อแลงเนาะคลิปนี้เนาะ
ปล่อยมื้อแลง
ต่อ
ถ้าต่อคลิปกับ
ไปธนาคารนะได้เขียน
ถามความรู้สึกเมียก่อนขอบคุณอลิตานะคะ
ขอบคุณพี่อันกับพี่หวานต้อนรับอย่างดีเด้
เออครับ
อเดี๋ยวกลับมาจากคุณสิมาหลบก้นใหม่เออ
เออจะมารบกวนใหม่
มาหลบก้นใหม่
กดเงินดังมาบอก
เพราะว่ารอบก่อนเราก็ไปรบกวนบ้านอลิตาเนาะอยู่สองมื้อสามมื้ออยู่เปลี่ยนตากันเนาะ
เปลี่ยนกัน
ว่าจะเปลี่ยนช่อง1,100
ทุกคนเนาะ บ่มีดราม่าเด้อทุกคนอันนี้ฮักแพงกันเนาะทุกคนเนาะนี่แหละบ่ได้ว่าไผมารบกวนไผหรอก
อันว่าพ่อไปยื่นมาอยู่กรุงเทพ
ไปทุกคนเฮาก็สิพักกันนี่แหละอาริต้าเก็บของแล้วเบิดเลยกับบักกอย
มันมาเล่าจะฝากไว้ เงินยังไง
บ่ว่าสิบ่
บ่าวคำแสง
อ๋อ
กับพี่ต่อเป็นไก่นำเที่ยว
ไป
บอกบ่ได้
ขับรถดีๆนะครับพี่
สวัสดีเรา
เอาไปเที่ยว
ต่อ
สวัสดีเรา
ครั้งแรกเนาะ
เดินทางปลอดภัยฮะ
สวัสดีเรา
โอ้ยบ่มีหยังหลายหรอกพี่
ย่างสวัสดี
อ้าว
รอบที่3ก็ได้
เออลืมจำว่าได้เนาะ
บ่หยอกโอ้โห บ่าวคำแสงเพิ่น จะเป็นเด็กที่ผ้าเสี่ยว
เต้
ผึ่ง
ทุกคนชุโบเคยไปคือกันนะนี่
เอามึงไปหอดแต่ชลบุรี
กอง
บ่แม่น
กองนำทะเลมาก
มันไป ผู้เดียวสิทำท่าหาวไว้เนาะเพิ่นไปโสดๆนี่
ไปนนทบุรี
เออ
เฮ็ดห่าว
อย่าหาวเด้อ
ฮะ
เป็นอีหยังคือว่า
ไปทุกคนไป
อยู่ แบบเหมือนคนอกหัก
ออก เดินทางกันเนาะ
FC เลยนะตัว FC ป่ะนี่
มึงบ้าบ่เออ
ไป
โอ้
ก็เห็นแหละเนาะว่า
ยติดตามเนาะ
8 ชั่วโมงยัง
ไป
ไปก่อนนะครับเพื่อน
ไปไปไปออกเดินทาง
ไปก่อนเด้อ
ไหนมึงจะข้ามบ่บัดนี้
อ้าว
เอา โอ้เสียฟอร์มเบิด เสียฟอร์มเบิด
น้องว่าวอีได้กินนี่ลืมว่ะคิดว่าอยู่ลาว
เห็นพี่ต่อย่างไปเถอะ
เจ้าเขาได้ย่างมาทางนี้
พี่ต่อย่างไปตั้งผุนอีกเนาะ ไปบ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบาย
เดินทางปลอดภัยนะทุกคน
ขอบคุณนะคะพี่อาแล้วเจอกัน
บ๊ายบายครับแสง
บ๊ายบาย
ใหม่
ไม่ได้เจอกันใหม่อีก10 วัน
เวลาไม่กลัวมากเพิ่นละไปต่อ
เดี๋ยวให้นำทะเลมาฝาก บ๊ายบาย
ให้มาฝากกันเลย
เดี๋ยวเก็บ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไอ้คำแสงเก็บหอยมาฝาก
ไปแดง ไปทุกคนเนาะ เฮาก็สิเข้าไปเฮ็ดเวียกบัดนี้ตอนนี้ก็จักโมงกันนี่ ตอนนี้ เที่ยงกว่าพอดีเนาะ ก็สิ ปิดเรือนปิดศาลเนาะ นี่แหละก็สิล็อกบ้าน ก็สิออกไปเฮ็ดเวียกต่อเนาะ ก็ดูแลกันไปเด้อทุกคนเนาะ คลิปนี้ก็สิยาวแหน่จักหน่อยเด้อทุกคนเนาะ สิเอาไปต่อใส่คลิปกับไอ้อาริตาเนาะเอ้ยบ่แม่นต่อใส่คลิปว่าอาริตาให้ของฝากแท้ๆผมก็สิเอาตั๋วเพิ่นว่าผมซื้อเนาะสิเป็นจั่งใดมาเบิ่งกันเนาะ ไป เดี๋ยวพอไปถามความรู้สึกสาวหวานเบิ่ง เพิ่นสิมี ปฏิกิริยาจั่งใดเนาะ เพราะว่าผมก็บ่ค่อยได้ซื้อให้เพิ่นเนาะคือว่าก็เอาเงินแพงไปซื้ออย่างอื่นเอาไว้ ใช้อย่างอื่นนั่นแหละที่มันจำเป็นเนาะก็เลยสอยเสยสาวหวานก็บ่ค่อยได้ อยากได้มากมายหรอกแต่ว่าเพิ่นหรือเพิ่นอยากได้ก็บ่รู้แต่ว่าก็บ่ค่อยได้ซื้อให้เพิ่นเนาะบ่มีโมเมนต์แต่ว่าอันนี้อาริตา บ่รู้ว่าเอาหยังให้เนาะ อาจเป็นของที่ระลึกกันเล็กๆน้อยๆนั่นแหละเนาะ ไปทุกคนเนาะไปพบกับสาวหวานเลยบัดทีนี้ไป มานี่เด้อนี่น่าสิเซอร์ไพรส์
ใช่อะไร
สาวหวานเลิกงานแล้วทุกคน
สวัสดีค่ะ เฮ้ยหอนแห้ง
มาติล่ะ
เก็บขยะฮะ
มีแบบ
มีแนวอะไร
เอ้า ตอนนี้เรากำลัง
เซอร์ไพรส์อะไร
เซอร์ไพรส์สวานเนาะแต่เราคิดว่า บ่รู้ว่าสวานสิรับบ่รับก็บ่เป็นหยังเนาะแต่ว่า
ขายได้เพิ่มเด้มื้อนี้ไปโฆษณา
อิหยัง ขายซ่าได้เพิ่มบ่
ออเดอร์ไว้
ออเดอร์ไว้
ก่อนของมา ก่อนของมาก็เลยว่ารอก่อนเด้อชาเขาขายดีมันเบิดแล้ว
มาเอานี่เดี๋ยวเขาให้ของขวัญเพิ่น
อุ้ยขาพลิกเจ็บขา
เขามีของขวัญให้เพิ่นนี่เร็ว
ของขวัญอะไร
มามันไกลๆเขาก็ติดเลยเด้อ
เดี๋ยวเก็บของมา
ให้เวลาเด้อคลิปมันสิโดนนี่ คลิปมันสิโดน
อะไร
คลิปมันสิโดน
เขียนสีรถเนี่ย อุ้ย
เออ
ปวดขาขาพลิก
นั่งลง
เอาคือให้นางงามแต่
<laughs> คือนางงามแท้
เฮ้ยมันเริ่มจิจอยแล้ว
ฮู้ ว่าสิเซอร์ไพรส์ของนางงามโลดเนาะโอ้
อะไร
เพิ่นคือสินางงามแท้
มันคือปูผ่าสั่ง <laughs> เสื้อไผ่หาได้เดี๋ยวนี้เสื้อไผ่เนี่ย
ถอดกางเกงออกติล่ะ
เอากางเกงออกทำไม เอาไอ้หมอนี่
<laughs>
<laughs> บอแมนนะมันนั่งคัดสมาธิบ่ได้มันเจ็บมันเจ็บอันนี่นะโต๊ะเกิบ
โอ้ ฮู้
ขาพลิก
ว่าสิได้ของนางงามโลดโอ้
ไม่ใช่มันคัดสมาธิแนวนี้บ่ได้นี่มันเจ็บคอเท้ายังวะ
อันนี้ก็มีแนว มาซื้อมาเซอร์ไพรส์เพิ่นเด้นี่
อะไรอะ ยังคือโจ๊กแนวนั้น
มาเสี่ยงไว้แจนี่เดี๋ยวเด้อ
อะไรใครซื้อ ซื้ออย่าง ซื้อแบตรถก่อนอันดับแรก
ฮะ
ชีวิตแขวนอยู่บนเส้นได้แต่ละมือที่ลง ตื่นไปเห็นงาน
ว่าตัว
กับ
นี้ซื้อแต่โดนแล้วเขาลืมให้เพิ่นเขาเพิ่งคิดพ้อ
อะไรอะ แหวนสายมู่ อะไรอะ
ไม่ไกลดีนะ
เอามาให้ดูก่อน
ไอ้หอมแก้มบาทหนึ่งก่อน
โอ้ยยังโมโหเลยว่า
เขากูเขาสิเก็บกูในแต่ละบาทเดี๋ยวไอ้เรื่อง
โอ้ยไม่ให้เขาดูก่อนใช่ล่ะ
บ่
เนี่ย
กู
ตุ้มหู
บ่แม่นก็เขาสิเก็บกูใน
แหวน
บ่แม่น
อะไรวะ
ก็เขาสิเก็บ
กับกล่องแนวนี้ก็ไม่แค่นั้นล่ะ
เร็วติล่ะ
ลูกอมเม็ดหัวใจ
บ่แม่น
เนาะเข้ามา
กว่าเขาสิเก็บเงินในแต่ละบาทมันต้อง
โอ้ยตกลงแน่นอน
บ่ตก เดี๋ยวตั้งกล้องจักบาทเด้อทุกคนเนาะ
ลูกก็อยากเบิ่งนำหลาบาย
อย่ามาพี่อย่าพี่ อย่ามาไกลๆกล้องมันสิไกลโพด
อะไรอ่ะ
เอามาอีก
อุ้ย
เอาแต่ฟังความได้นี่บ่ให้ได้บัดนี้หรือสิ เข้าป่าพุ่น
อะไรเอามาเฮ้ยมันแอบสั่ง Shopee Lazada
โว้ยมันของดอกซอบมันของ Shopee Lazada กระจอกมันกระจอกโพด
เอา บู ว้าวคักแท้
หาใบเท่าพุ่นเด้นี่
อะไร
5,000 บาท
ใบแบ่งกาโม
5,000บ่เงินไทยนี่แหละ
5,000 บาท
เออ
นี่ยัง5,000 บาท
มูลค่า5,000 บาทเครื่องหมื่นบ่เด้อนี่เด้อ
นาฬิกามีแล้วบ่เอา
เออบ่นาฬิกา
<laughs> มันหน่อยบ่เป็นนาฬิกา ตุ่มหู
อ่ะหอมแก้มบาทหนึ่งก่อนจะสิให้
แหวน
หอมแก้มบาทหนึ่งก่อนให้เด้อ
แหวนเหรอ
หอมแก้มก่อนบาทหนึ่งจะสิให้
อุ้ยพี่น้องสิรำคาญแล้วว่ะ
รำคาญหยังเอ้า
นี่อยากเบิ่งแล้วประเด็น
ดึกทิ่ม ดึกทิ่มซะเลยเด้อ
<laughs> เอามาดู
เอานี่เด้อ
เอาอีหยังบอกก่อนที่หลังเขาจะสิหัวคืออะไร อันนี้ยังไม่ได้รู้เลยให้หอมก่อนละ
ก็สิให้ก็สิหอมกับเอาไปเลยก็ซ้ำให้ก็หอมก่อน ถ้าเปิดหูแล้วก็อีหยังนี่ ก็สิบ่หอมแม่นบ่เด้อ
<laughs> โอ้ยหมอนี่เป็นแผนได้นี่
เวลาเพิ่นฮู้แล้วเพิ่นก็สิบ่หอมแก้มเอาเลยเด้อ
อ่ะให้บายบังก่อน
เร็ว
<laughs> เฮ้ยมาแปลก
ค่อยหอมแก้มบ่ได้มันสไลด์คอมื้อแรกเราจะผลิตลูกจังสไลด์
เอามาเบิ่ง อะไรอ่ะ คืออะไร โอ้อ่านเนียงสีเวอร์ กล้องมันคือเป็นแนวนี้เฮ้ย
เพิ่นเนาะ ของอลิตา ฝากให้
โอ้ยก็ให้เฮาหอมแก้มเพิ่น สิ่ง
อลิตาฝากให้ หรือบ่ให้มื้อวานบ่
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
อลิตาฝากให้
อะไรแต่วางให้เหรอ อุ้ยสร้อยคอ
อะไร
อุ้ยสร้อยคออะไรอ่ะ
อะไร
ของ
อะไร
อุ้ยเลือดบ่เคยใส่สร้อยคอแม่นวะ
ใส่
เฮ้ยสวยอ่ะ
อลิตาฝาก
น้อยๆแบบนี้เขากำลังใส่กันเนาะเขากำลังฮิตกันเนาะแบบนี้นะ
เออ
เฮ้ย ใส่ได้บ่ แกจั่งใดบาดนี่ เอาออกมายังไงเอาออกมาเออ
โอ้โอ้
สร้อยคออุ้ยน่ารักนะ
อลิตาฝาก
โอ้น้องสาวลืมเอาให้ติ
ของฝากพี่วานเพิ่นว่าเด้
เออ
ไป
มันเป็นสร้อยคอ
ทำท่าวางแผนแกล้งเพิ่นหน่อยหนึ่ง
เฮาก็ตื่นเบิดเฮานึกว่า <laughs> เมื่อย เพิ่นบ่เคยมีหยังเซอร์ไพรส์เขาดอก
เพราะ เออ <laughs> นานตัว
มันคืออะไรนี่
แม่แต่บอกคำนี้ตลอด
มันคือหยังนี่
แนวเช็ดหรือเปล่าหรือแนวห่อก็บ่รู้ เอาไปเช็ดหรือไปห่อก็บ่รู้
เออ
เอาไปเช็ดมั้งเช็ดฝุ่น
อืม เอาไว้เช็ด
ซับฝุ่น
มันชับหม้องใดล่ะ
เอาใส่อลิตาเบิ่งแน่นั่น
เออเดี๋ยวจะใส่เดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ใส่อลิตาเบิ่งจักบาท
ใส่มาดู
เร็วๆคลิปมันโดนน่ะนี่
เอาบ่
คลิปต่อจากคลิปเก่า5
ใส่ได้
นาทีแล้วนี่เพื่อเป็น
ใส่แล้วนะคะ
เบิ่งซอยได้เด้อพี่น้องเนาะคลิปนี้สิยาวแหน่จักหน่อย
<laughs> พากันฮอดไสล่ะบุเห็นเบิ่งแต่อันลงคลิปแต่สุรินทร์บุรีรัมย์
ฮอดไกลเติบแล้วมั้งป่านนี้ฮอดบางแสนก็สิ3 ทุ่ม นี่ละ พี่ต่อเราขับรถจวดจ๊าดอยู่แล้ว
คล่องแคล่วมาใส่สร้อยข้างหลังได้โดยที่ไม่ต้องดูเก่งวะ
ไส เป็นได
อุ๊ยสวยไหม อุ๊ยเลิศอยู่เด้
เออมันยุบยับดีอยู่งามงามื
อ
เฮ้ย
ม
เออจีสวย
เออ ขอบคุณนะคะน้องอาริต้าเรามีสอยให้โอ้ยต้องใส่ตลอดได้มันงามเด้เนาะ
เออ เออ
เห็นเขาฮิตใส่กันประมาณนี้แหละแบบไม่ใหญ่เกินไปแบบประมาณนี้นะ
เออ
เจ้าของบ่ได้ เจ้าของมาตัวให้เรา
อาริตาสิหัวขวัญให้มัน ทำท่าเว้า
<laughs> เลิศมากขอไปส่องกระจกก่อนนะเด้อค่ะ
ตอนก็วางแผนไปตอนแรกหัวขวัญอีก
<laughs> เราสิว่าโอ๊ยเจ้าของบ่ได้ซื้อให้ว่า
ถือบ้านหายซะหน่อยมา
เออ
ว่าทุกคนเนาะคลิปนี้ก็เบิ่งโฆษณาให้ซอยเฮาในเด้อทุกคนเนาะ อันนี้ก็เป็นของฝากจากอาริตานั่นแหละอาริตาฝากให้เอื้อยเพิ่นเนาะ เล็กๆน้อยๆเนาะคือน้ำใจต่อกันนั่นแหละ เลยทำท่าหยอกสาวหวานซื่อๆดอกเนาะทุกคนเนาะทำท่าหยอกสาวหวานก็สิ ไปเพียงเนาะเบิ่งโฆษณาซอยอันในเด้อเดือนนี้โอ้บัดละมากอยแฮง สนับสนุนเฮาโดยการเบิ่งโฆษณาซอยเนี่ยแบบคนละ5วิ10วิก็ยังดีเนาะ
สวยนะ
โอ้
มา
งามงามงามสมค่อยเป็นเมียหลวงนี่
สวยค่ะสวยขอบคุณมากนะคะ
ฝากพี่น้องขอบคุณมากๆนะคะลิต้าเนาะ
ชอบมากเลย
ให้พี่อันหยอกสวานให้พี่อันหยอกเมียน้อยนึง
<laughs> อุ้ยมีลิปสติกติดเนาะ
เอาใส่ เดี๋ยววันแรกให้สิจัดการเนาะหมู่บ่อยู่หมู่กลับบ้านไปแล้วเราก็สิจัดเต็มที่เลยจัก 4-5เทื่อ
เหงาเลยบัดนี้เนาะเป็นเงียบๆมิดๆบ่มีหมู่เว้าบ่มีนะ
เออสิพาเฮ็ดกิจกรรมดอก ไปหมู่กลับแล้วบ๊ายบายทุกคน
ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย FC ทุกคนซอยกดไลค์กดแชร์เนาะเป็นกำลังใจให้ทุกๆช่องอะล่ะที่เฮาเฮ็ดอุ้ยช่องไก่แท้ <laughs> ที่เฮาเขาเอิ้นหยังเกาะครอบครัวเดียวกันเนาะ
อืม
ครอบครัวยูทูบเบอร์บ่ว่าแต่ช่องใดดอกก็ซอย
ฮักแพงกันไว้
สนับสนุนเบิ่งโฆษณาซอยกันแหน่เด้อจ้าผู้ละหน่อย
<laughs> บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย